ต่อนะครับผมมาอีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะครับ
อือหือ ใช่ค่ะ
เป็นข่าวของคุณแม่บ้างดีกว่า
ใช่เป็นของคุณแม่ที่สวยนะคะ กลับมาสวยอีกแล้วนะคะหลังจากที่สวยอยู่แล้วนะคะ
อ่า ครับผม
อย่างคุณน้อยโพงามนะคะ แม่ของคุณหญิงรัฐานะคะ
อืม
ที่ล่าสุดเนี่ยคุณหญิงเนี่ยเขาก็พาคุณแม่ไปทำจม
อู
ก
ื
เพื่อเสริมโงเ่เฮงนะคะ
ม อ๋อ
แล้วคุณแม่เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยงานเยอะเงินเยอะมากๆ เรียกได้ว่าชีวิตดีขึ้นเลยอะ
อุ๊ย อุ๊ยคุณแม่ครับ ร้านไหนครับบอกหน่อยได้ไหมฮะ
ทำไมคะ
อยากบ้าง
<laughs> หลังไมค์เดี๋ยวเราไปแอบถามเขาดีกว่านะคะ
เออเนาะ ลองดูนะฮะ
<laughs> คุณแม่ก็บอกว่าภูมิใจมากแล้วก็ดีใจพอใจกับผลของจมูกที่ออกมานะคะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็มีนักข่าวมาถามว่าเนี่ยคุณแม่เมื่อไหร่ลูกสาวจะมีแฟนล่ะอะไรอย่างนี้
อืม
คุณแม่เขาก็บอกว่าเนี่ยอยากให้หญิงมีแฟนแล้วนะที่จริงอ่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า
อ๋อ ครับ
จะเป็นคนไทยหรือว่าจะเป็นฝรั่ง
เฮ้ย หรือเป็นคนจีนหรือตาตาตีๆหน่อย
เออ ต้องเป็นแบบ
ผมสีเงินเงินหน่อยไหม
ชาวต่างชาติอ่ะเราไม่รู้แต่เราไปถามคุณแม่เลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ครับผมมาเลยฮะ
หญิงมันเชียร์มาตั้ง2 ปีแล้วไม่ทำพอหมอทักบอกว่าพี่น้อยลองเปลี่ยนน้องหญิงบอกเออแม่ลองเปลี่ยนไหมเผื่อแม่จะดีขึ้นอะไรเงี้ยน้องหญิงเปลี่ยนแล้วน้องหญิงดีขึ้นไง
แล้วคุณแม่พอใจไหมคะ
อะไรมันก็เข้าล็อก โอ้โหมากๆเลยไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยทำไปแล้วไม่เคยจะว่าสนใจเออฉันสวยหรือไม่สวยแม่หญิงอยากให้แม่เปลี่ยนหน้าเผื่อไอ้ที่หน้าเราขึ้นสงขึ้นศาลที่ทุกมาเนี่ยมันอาจจะล้างไปก็ได้ ก็ยังจะบอกอยู่ว่าอยากให้หญิงมีกุ๊กกิ๊กกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็31แล้วนะแต่ก่อนนี้แม่ห้ามเพราะเขายังไม่20ไงแม่ก็ห้ามตอนเนี้ย
ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ห่วงแล้วเนาะ
ไม่ห่วงแล้วก็คือเขาดูแลตัวเองดีมาก
ค่ะเป็นแบบสเปคฝรั่งต่างชาติอะไรอย่างงี้ไหมคะคุณแม่
ไม่ แต่พี่เจแม่น้อยเองอยากได้ลูกฝรั่งแบบหน้าตามน่ารักบ้องแบ๊วแต่ลูกไทยก็เห็นน่ารักไปดาราหลายคู่แต่งกันก็เห็นไหม
อ่า
ก็อยากได้
มีแบบบ่นกับน้องหญิงว่า
เฮ้ยแม่ 60แล้วนะก็อยากได้อยู่นะ
สักทีเธอ อยากเลี้ยงหลาน
อยากเลี้ยงหลานบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันบอกว่า35ค่อยคุยกันก็นี่อีก4 ปีค่อยคุยกับมันเดี๋ยวพฤษภาวันเกิดเขาเนี่ยเขาก็รู้แล้วเขาต้องไปเซ็นรับด้วย
โอ้
แม่ทำให้มันเหมือนกันไม่ใช่ว่าแม่ธรรมดา
นี่นะฮะก็เรียกได้ว่าคุณแม่นะครับคือ พี่หญิงณฐาเนี่ยเขาเรียกว่าบิวมา2 ปีไม่ยอมทำหมอทักคำเดียวทำเลย
เออ ทำเลยเชื่อหมอนะอ่ะแล้วก็คุณแม่ก็บอกว่าอยากได้อยากมีจะให้มีสักทีนะแล้วรอ
เออ เยี่ยมเลยฮะ เออแฟนใช่ไหม
อีก4 ปีก็4 ปี
การนี้คือแม่นี่ประกาศนะว่าลูกสาวนี่โสดโปรดจีบมากๆเลยนะ
ใช่ใช่แต่แปลว่าไม่ต้องรอถึง4 ปีหรอกค่ะแม่
ครับ
เร็วๆนี้แหละอืม
ใช่สวยขนาดนี้หนุ่มๆรอเข้าคิวแบบว่าหัวกระไดไม่แห้งแน่นอน
จริงๆอ่ะอือหือ
นะครับผม
สวัสดีครับแฟนๆชาว Workpoint ทุกคนนะครับผมจ๊อบพงศกรนะครับผมตอนนี้นะครับทางช่อง Workpoint ของเรานะครับมีรายการย้อนหลังใน YouTube แล้วนะครับอยากให้ทุกคนเข้าไปกด subscribe ได้นะครับผมที่ปุ่มนี้เลยนะครับผม <laughs> จะได้ไม่พลาดรายการดีๆของเราไปนะครับผมแล้วเจอกันครับ